พี่น้อง อี พี นี่มาอีกครับ อี พี นี่บานสิพาเบิ่งข้างทางครับ โอ้ ข้างทางก็งามพี่น้อง อันนี้คือบ้านบาก
บาก
บ้านบากชื่อจริงสว่างได้เหรอ
เป็นบานบากแล้วนู่นบาก
บ้านโนนบากครับอ่าบ้านโนนบาก โอ้พี่น้องงามงามอันนี้
งานกฐินงานกฐินแล้ว
วันนี้งานบุญกฐินเพิ่นบ่เนี่ย
เออกำลังปัก
ฮะ
โอ้โหวันที่เท่าไหร่
โอ้เป็นปากธงงานบุญกฐินครับพี่น้อง ช่วงนี้ผู้ใด ไปในเขตภาคอีสานก็จะ พ้อป้าย อ่าจองกฐินหรือจัดงานกฐินมีธงศาสนามีธง
ไปทางหนานี่ที่กล่อง
ศาสตร์ ฮะ
กล่องไปทางหนานี่ที่เห็นรถ
โอ้อ่าเพิ่นจะเบิ่งทางหน้าเอาทางหน้ามีการปรับปรุงพัฒนาหยังเนาะพี่น้องเนาะโอ้รถขึ้นหลายแต่เนาะบ้านเนาะโอ้ ถนน
เฮ็ดสะพาน
ถนนหมองแถวสะพานนี่เพิ่นเฮ็ดถนนสองสะพานใช้ทางเวียงครับพี่น้อง ไอ้ทางเวียงเบิ่งสิพาพี่น้องเบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดหยังเนาะโอ้เพิ่นเฮ็ดสะพาน จากเลนหนึ่งให้เป็นสองเลนเพื่อที่รองรับการขยาย ทาง กับการสัญจรไปมาของพี่น้อง อ้าวผู้ใดมาฮอดนี่ก็ค่อยไปค่อยมาด้วยครับโดยเฉพาะรถใหญ่ นะครับ อ้าวผ่าน
เรียกสองสองบ่เลย
ฮะ
สองสองไปครับบ่เลย
โอ้ <laughs> สิเป็นหยัง เอาว่าแต่อันมีเงิน อ้าวทางหน้าพี่น้องทางหน้าสำนักงานสหกรณ์การเกษสำนักงานสหกรณ์วิสาหกิจชุมชน อุบลราชธานีครับ แม่นี่นะโซเฟอร์เนาะ
แม่
โอ้เพิ่นขึ้นป้ายอย่างนี้เบิ่งชมป้ายก่อนผลผลพี่น้องสำนักงานสหกรณ์แห่งใหม่ โอ้สุดยอดเลยเอาทางหน้าก็รถส่งน้ำคอยไปเอาคอยไปรถหนักรถหนัก
น่ะเหี่ยว
รถหนักหรือรถเบาเนี่ย <laughs> หนักนั่นยางจนเป็ดออกเนาะ
นักแบบนัก
ขอบคุณหลายๆพ่อแม่พี่น้องที่เขามาเบิ่งมาชมใหม่กำลังใจแก PHETTHONG WONGKAEW เพชรทองฟาร์มวันนี้เดินทางกับโซเฟอร์ ใจดีครับ อ่า มงคลกร เกษาครับสร้างเขียนเกษาบรรณโพ วันนี้ ดึงโตมาครับลูกค้าหลายแห่งกับบ่ดึงมากับบ่มีเวลาได้เวลามาครับ อืม ตอนนี้เข้าสู่เขตชุมชนลดความเร็ว City Limit นะครับ บุญทลิกสามนาจุดร้อยสามสิบเจ็ดสิรินธรแปดสิบถนนสองหนึ่งแปดสองครับพี่น้อง อ้าว สิพาเบิ่งความ เจริญของเส้นทางมาบุญทลิกครับพี่น้อง โอ้ ป้ายต้อนรับสู่ สู่หยังเนี่ย
นี่
เออ
เทศบาลตำบล
เทศบาลตำบลบุณฑริกครับอ่าเข้าสู่เขตเทศบาลตำบลบุณฑริกครับ ข้างปั๊มน้ำมัน อ่า
ปตท
อปตทนะครับ
การไฟฟ้า
แล้วก็การไฟฟ้าโอ้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคบุณฑริกเนาะ สำนักงานเพิ่น อ้าว ข้างหน้ามีรถหนักครับข้างหน้ามีรถหนัก ตอนนี้จราจรเยอะมากเลยนะครับรถเยอะมากเลย อ่าค่อยไปค่อยไป
ไปสำนักงานใหญ่บ่
เวลาไว้ทั้งรวมผลแล้วครับ มองนี้ เพิ่น บ่ชำนาญเรื่องแอปแต่ชำนาญเรื่องเครื่องหนี้เครื่องสิน
เป็นคนตอนนี้
อ่า อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อผู้ใด อ่าขึ้นทะเบียนเกษตรกร ได้ยินข่าวว่าเงินเพิ่นสิซอยเข้ามา พากันอัปเดตหรือว่าทำ แอปให้มันถูกต้องครับสำหรับผู้ใดเป็นลูกค้าธกส สำหรับผู้มีแอปได้ล่ะผู้มีแอปกับเงินเข้าบัญชีจังไปกดเอาครับ ยังผู้ขานี่คนเสื้อซ่า ตาบ่ดี นะบ่สะดวกก็เลยต้องใส่ช่องทางของ แอปของธนาคารเอานะครับ
เป็นหยังที่คือจังว่าบ่ได้คือได้บัด
อาจจะได้บ่ได้หรอกเพื่อซื่อๆดอกเขาเจ้าข่าวกันเนาะ
คิดว่าบ่ได้
บ่
เงินว่า
มันน่ะมีรุ่นอยู่
หรือว่าได้
บ่ได้ก็บ่เอาแต่ถ้ามันได้มาถ้าเฮาบ่พร้อมนี่มันก็ เสียโอกาสไว้เด้ต้อง ทำความพร้อมเตรียมพร้อมไว้
ว่าไปก่อน
โอ้พี่น้องขึ้นสู่โน่นเด้อบาดว่าสิจบคลิปมันคลิปต่อเนื่องเดี๋ยวสิพาเบิ่งก่อน วิวสวยแฮงเลยพี่น้อง โอ้ รถ ขยะบังหน้าเลย อ่าบ่เป็นหยังเดี๋ยวถ้าโน่นแห้งๆคือสิแนมเห็นอยู่พี่น้องนี่ล่ะเข้าสู่ เขตเทศบาลตำบลบุญทลิกครับ อันนี้เขาโน่นหยังโน่นสวรรค์นี่เนาะ
สวน
เอาโน่นสวรรค์ครับโน่นสวรรค์
สถานีกาเจ็ดนาที ทาง
เอาพี่น้องก็จะฮอดเป้าหมายปลายทางได้โอ้บางทีก็ขยายทางกันตัวนี้
ขยายสะพาน ขยายสะพาน
ขยายอีกกันเนาะ
ขยายสะพาน
โอ้ เอาสะพานที่จะเขาบุญทลิกนี่ขยายด้วยพี่น้องผู้ใดไปไปมาก็คอยไปคอยมาระมัดระวังนะครับ เจ้าหน้าที่เครื่องใหม่เครื่องมือเต็มอยู่เอาพี่น้องจบ อ่าคลิปยาวจะเพียงแค่นี้เด้อครับเด้อ ขอบคุณหลายๆที่เขามาเบิ่งมาส้มครับขอบคุณโชเฟอร์ อ่า ที่นำมาสู่เป้าหมายครับตอนนี้เวลามัน เหลือบ่หลายครับก็เลยต้องรีบปิดคลิปแค่นี้ครับขอบคุณหลายครับไปแล้วครับ